พาดหัวข่าวข่าวที่2เลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชเขต
จบไปเรียบร้อยแล้ว
8 วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา
จบไปเรียบร้อย
มันมีคำถาม
ถามใคร
ถามว่าเลือกซ่อมนครเขต 8 ครั้งนี้ใครแพ้
อืม
ชินวรบุญเกียรติแพ้หรือเปล่า
อืม
หรือพรรคประชาธิปัตย์แพ้
อืม
หรือในหัวชวน ชวน หลีกภัยแพ้
เออออกตัวเต็มแรง
สรุปอีกที
ใครแพ้
ใครแพ้
อืม
ชินวรประชาธิปัตย์หรือชวน
ใครสรุป
นี่ก็คือประเด็นที่เราจะวิเคราะห์กันในตอนท้ายรายการ
อ่ะเดี๋
9 โมง 9 โมง 9 โมง
ยวมาดูเรื่องการเมืองเรื่องนี้แหละ
เบรก 4 9โมง เราจะวิเคราะห์ใครแพ้
ค่ะ
ชินวรแพ้หรือประชาธิปัตย์แพ้หรือชวน หลีกภัยแพ้
อืม
<laughs> เอากันอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
บนจอมีอะไรขึ้นไหม
อืม นี่
<laughs> น่ารักจริงๆ
ตะกี้ขึ้นมาละแล้วก็หายไป
<laughs> ก็ข่าวไว้สิจ๊ะ
อ่ะใครแพ้เดี๋ยวก็รู้รอบ9 โมงหลัง9โมงเดี๋ยวจะรู้กัน
อ่ะโอเค